เจนเกตวินิตครับ วันนี้เองผมก็มาเบิกสินค้าครับให้ลูกค้าครับ เพื่อนๆหลายๆคนที่เคยตามงานกับผมนะจะเห็นนะครับว่าผมเนี่ยสามารถขายสินค้าได้จริงๆ เกือบทุกวันครับ แล้วก็มีออเดอร์ทุกวัน บางวันก็มาก บางวันก็น้อย แต่การขายสินค้าในผ่านออนไลน์เนี่ยทำไมผมขายได้ทุกวัน แล้วเพื่อนๆหลายๆคนครับก็แปลกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยขายเก่งจังขายดีจังจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ผมทำระบบออนไลน์อย่างที่ถูกต้องและถูกวิธีครับ เพราะว่าหลายคนที่เราเห็นอยู่ใน Facebook ใน ไลน์ เนี่ย ส่วนใหญ่จะบอกทำธุรกิจออนไลน์ผ่าน Facebook ผ่าน ไลน์ แต่ผมถามก่อนครับ สิ่งที่ท่านโพสต์กันมาทำกันมาเนี่ย ผลตอบรับหรือผลลัพธ์เห็นผลไหม ท่านเพื่อนขายสินค้าผ่านออนไลน์ผ่านเฟซกับไลน์เนี่ยผมถามก่อนครับว่าขายได้จริงไหมทำไมผมขายของออนไลน์ผมขายได้ ตรงนี้ครับมันมีเทคนิคและมีวิธีการ ถ้าอยากจะรู้ครับว่าทำออนไลน์และขายสินค้าออนไลน์ โดยที่คุณไม่ต้องไปง้อไปตื้อไปสาธิตสินค้าขายให้ใครเลย แต่เราขายด้วยระบบออนไลน์อย่างแท้จริง อยากจะรู้ครับวิธีการแบบไหนและอย่างไรครับ และอยากมีออเดอร์อย่างนี้ทุกวันครับ ติดต่อกันมานะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆคนครับ ครั้งหน้าครับเราอย่าลืมกดช่องติดตามครับผม เราจะได้อัปเดตข้อมูลต่างๆกันอยู่ตลอดเวลาครับ สวัสดีครับ